ทักทายสุผู้สุคนจ้า สายแซ่บสายนัวสายกิน มาแล้วยั่วๆ พุ้นน่ะ ตำมั่วขนมจีน เทิงขนมข้าวปุ้น จักอิหยังแหน่ จักอิหยังดอก กินโลด ใส่มือเลยค่ะ แซ่บเกินคำบรรยาย ไปค้นตู้ฟรีซ พ้อในเม็ดกระถิน ยุบหนึ่ง ซดน้ำตำตอน นัวคัก มาเด้อ ไผยังบ่กิน เอิ้นคือซื่อๆ ดอกหวา เผื่อมาฮอดกินหมดป่าแล้วเนาะ ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่เพิ่นให้มา ให้บักหุ่งมา เลยมาตำใส่กันกับข้าวปุ้นพอดีเลยจ้า ไอ้ที่ดำๆ เนี่ยคือมะกอกแห้ง ต้มยำหัวปลา ลื่นคอ ขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้า นัวๆ แซ่บๆ จ้า สายแซ่บสายกิน แซ่บนัวคัก